สวัสดีสมาชิกช่อง YouTube เพจหางานทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีงานมาฝากกันเช่นเคยนะครับ งานนี้เป็นจ็อบสำหรับผู้ชายครับ ใครที่กำลังมองหางานจ็อบ จ็อบนี้ ห้า วันนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ที่จะถึงนี้นะครับ ยี่สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลื่อยไปนับไปเลย ห้า วันครับ รับสมัคร ห้า คน ห้า วันนะครับ ไปดูรายละเอียดของงานนี้กันครับ บริษัท เจ ซี Cleaning ครับ รับสมัครผู้ชาย ห้า คนนะครับ ลงงานจ็อบรายวัน จ่ายสดครับ ค่าแรง ห้าร้อย บาทต่อวัน เริ่มงานในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็นับไป ห้า วันนะครับ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง นะครับ ก็ไปสิ้นสุดที่วันที่ สอง เมษายน เอ่อ เริ่มงาน แปด นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ ลักษณะงานเป็นที่สูงมีฝุ่นนะครับ ก็งานคลีนนิ่งนะครับ ทำความสะอาด ลักษณะงานเป็นที่สูงมีฝุ่น ขอคนที่สนใจงานจริงๆ ไม่กลัวที่สูงนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ติดต่อคุณแหม่มหมายเลข ศูนย์ เก้า สอง เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ เก้า สี่ แล้วก็คุณเอก ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า สี่ ห้า สาม สอง เจ็ด นะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ นอกจากค่าแรงก็คือเรื่องของเวลาทำงาน ทำแปดโมงไปถึงกี่โมง พักช่วงไหน หรือ เอ่อ ทำที่ไหน อย่างเงี้ยนะครับ คุณโทรไปสอบถามรายละเอียดตรงนั้นก็แล้วกันครับ นี่เป็นงานจ็อบที่เอามาฝากกันสำหรับคุณผู้ชายที่กำลังมองหาจ็อบช่วงนี้นะครับ ก็ติดต่อไปได้ก็แล้วกันฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าคุณต้องการหางาน ฝากกดติดตามช่อง YouTube เพจหางานไว้ครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราอัพคลิปใหม่ๆ อัพงานใหม่ๆ คุณจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่จะบอกกันก็คือช่องของเราอัปเดตงานเฉพาะจังหวัดชลบุรีแล้วก็ระยอง สอง จังหวัดเท่านั้น ขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอให้ทุกท่านได้งานนะครับ สวัสดีครับ